ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกตัวเคลียร์เงินให้เจ้าหนี้ทุกคนของแม่ แต่มีข้อแม้เจอชาวเน็ตสวนกลับจนแทบหลั่งน้ำตา ดูเหมือนว่ามรสุมในวัยเบญจเพสของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จะยังไม่สงบลงง่ายๆ เมื่อก่อนหน้านี้ป้ากุ้งเจ้าหนี้ของแม่ปรากฏตัวขึ้นอีกราย และยังมีข่าวเตรียมออกรายการ ซึ่งเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงป้ากุ้ง และเจ้าหนี้ของแม่ทุกคน ยืนยันว่าพร้อมเคลียร์ให้แม่ แต่ต้องเอาหลักฐานมาคุยกันก่อน และเธอนั้นเนี่ยยังบอกอีกว่าถ้าหากเธอหรือแม่เคยเป็นหนี้ใคร ก็สามารถติดต่อมาได้เลย ซึ่งงานนี้นั้นก็มีชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายคนเข้ามาติงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมถึงจำไม่ได้ว่าเป็นหนี้ใครบ้าง ทั้งที่บรรดาเจ้าหนี้ต่างก็คอยช่วยเหลือให้ยืมเงินในตอนที่ลำบาก แต่พอได้ดีมีเงินมากมาย ทำไมไม่นำเงินไปใช้หนี้ ต้องกลับให้เจ้าหนี้ตามทวงจนเป็นข่าว หรือต้องทักมาเองแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งบอกว่า ถ้าแม่ยังอยู่ แม่ก็น่าจะไม่ลืมนะครับ ว่าเคยไปยืมใครมาบ้าง ซึ่งสาวเจนนี่เองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า คนที่เรานึกออกเราเคลียร์ไปเยอะแล้วค่ะ แต่ขอยอมรับว่าเยอะ จนคิดมาตลอดว่าตอนนี้ยังมีอีกไหม ถ้ามีพร้อมเคลียร์ค่ะ